โอเคครับผมสวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับจะพามารีวิวนะฮะไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว Previous Headwear นะครับ Gift Box December นะครับ ก็ได้มาจากการแลกของนะตอนที่เราไปตีเมื่อ2-3 วันก่อนก่อนที่กิจกรรมมันหมดนะมันจะมี monster ที่อยู่ตรง Bowling Island เนาะที่มันจะ drop พวก คริสตัลนะครับที่เป็นคริสตัลน้ำแข็งกับพวกถุงเท้าเนาะก็เอาไอเทมมาแลกได้นะครับก็ใช้ถุงเท้า2ชิ้นนะครับในการแลกมานะครับก็สำหรับ headwear ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าแลกบ้างผมจะแนะนำนะครับผมโอเคก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับอยากดูคลิปอื่นของเกมนี้สามารถดูได้ใน playlist นะครับ ROM เนาะอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะฮะโอเคเรามากดใช้กันนะครับ นี่ครับมันก็จะแลกของได้มีหลายอย่างเลยนะเป็นธีมคริสต์มาสหมดเลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ไล่เรียงชิ้นแรกก่อนแล้วกันชิ้นแรกเนี่ยผมมีแล้วนะฮะก็จะเป็น Polling Holiday นะครับอันนี้มันจะได้ stat บวก2ทุกอย่างนะครับเป็นประเภทหางนะ stat บวก2ทุกอย่างประเภทหางนะฮะ นี่ไงล่อนๆอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ สำหรับ MVP นะครับ damage ที่ได้รับจาก monster ขนาดเล็กนะครับ จะบวก 3% นะฝากคู่มือได้ MATK 3ด้วย30นะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นหลังนะเป็นหลังตู้เพลงคริสต์มาสตู้เพลงเนี่ยนะครับผมเป็นคริสตัลนะอันนี้ได้เลือด300แล้วก็ได้รับความเสียหายธาตุลมเบาลง 3% นะฮะฝากคู่มือได้เลือด30นะครับราคา 200,000 กว่านะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับความฝันของ S อะไรอะ Velvet Sphere นะครับผมเป็นประเภทศีรษะนะครับอยู่ข้างบนนะ Dex 10 AGI 10 Move Speed 5% เลยนะโหได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยฝากคู่มือได้ M Def บวก2เลือด30นะครับราคาอยู่ที่1.9 ล้านนะตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น Blueprint กันบ้างนะครับ Blueprint ก็เป็น Merry Christmas Hat Blueprint นะครับนี่ที่ผมใส่อยู่พอดีเลยนะอันนี้ผมมีแล้วนะอันนี้ได้ Move Speed 5% แล้วครับแล้วก็โดน damage เวทเบาลง 5 3% นะฮะไอเทมที่ใช้ craft ก็มีพวกสีนะครับ Scarlet นะฮะ Soft Feather Scale แล้วก็ Mandragora นะครับตามจำนวนนี้เลยนะ ฝากคู่มือได้ MATK 8 ATK 8 ปลดล็อกได้ MATK 6 ATK 6 ถือว่าได้เยอะมากนะเนี้ย อันเนี้ยง่ายๆเลย ทั้งฝากทั้งปลดเนี่ยนะครับได้ MATK 14 ATK 14 เลยนะเยอะมากๆเลยนะฮะโคตรดีเลยอันนี้นะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำแล้วกันทำไมถึงแนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายเห็นปะ มันหาซื้อไม่ได้นะซึ่งผมได้มาแล้วนะครับจากกิจกรรมก่อนหน้านู่นนะครับผมก็ใส่อยู่ตอนนี้นะฮะ ต่อมานะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเป็นคริสต์มาส song blueprint อันนี้สำหรับสาย AGI นะครับ สายพวกไนคลีนะครับ ผมเคยใช้อยู่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหัวตรงต้นคริสต์มาสตรงนี้นะฮะ อันนี้จะได้ move speed 2% ATK 30 นะครับ เมื่อเราตีแบบปกติเนี่ยครับแบบสับปกตินะ มีโอกาสที่จะปล่อยนะครับ 30%เนี่ย ATK 3 เพิ่มอีก 3%นะครับ แล้วก็ตีเร็ว 3%ต่อเนื่อง 10 วินะ ไอเทมไม่ใช้ craft เนี่ยจะมีพวก Box Whopper นะ แล้วก็ Snowman นะฮะ แล้วก็ Memory Gem แล้วก็Circlon นะครับ ฝากคู่มือได้ MF บวก3เลือด45 ปลดล็อกได้ ATK 4.5 เลือด 45 นะครับ ราคา 20M เลยนะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกนะฮะ นี่ยังมีหมวกเรนเดียร์นะครับ ก็ Demi Human นะครับ ตีโดน Demi Human นะเบาลง 3%นะ ATK บวก10 MATK 11 นะฮะ อันนี้ก็สวยน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวราคาอยู่ที่ล้านหนึ่งนะฮะ ไอเทมที่ใช้ craft ก็มี Ice Cube Memory Gem แล้วก็Aquamarine นะครับ ฝากคู่มือได้เลือด 30 ปลดล็อกได้เลือด 30 นะฮะ ถัดไปเอากดออกทำไมวะเนี่ย <laughs> ถัดไปนะฮะ ก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะ นี่ 2 ชิ้นนะฮะ ก็จะมี Little Christmas Curry นะครับ ก็จะได้ move speed 5% DEX 5 Strength 5 Luck 10 นะฮะ ฝากคู่มือได้ MTK 3 เลือด30 นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ถัดไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นอะไรอะ Mistletoe Hair นะครับ Cloud นะครับ ก็ได้ stat บวก2ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ skill damage 2%นะฮะ นี่ฝากคู่มือได้เลือด30 เพราะฉะนั้นนะฮะ ไอเทมทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ผมแนะนำให้แลกเป็นตัวนี้แทน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละนะครับ มันไม่มีขายไง เห็นปะมันดีที่สุดละ แล้วผมก็ แต่จริงๆรอบนี้ผมจะไม่แลกนะ เพราะว่าผมมีแล้วไงนะฮะ นะครับผม ก็อยากให้แลกตัวนี้มาเห็นปะที่ผมใส่อยู่นะ ตรงหัวเห็นปะเออโคตรดีเลยนะฮะผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น แนะนำนะครับ ในส่วนของไอเทมที่มันได้จากไอ้กล่องไอเทมนี่แหละนะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะ แต่ผมแนะนำให้แลกไอ้ตัวเมื่อกี้ที่เป็นหมวกแบบนี้นะครับ เพราะมันไม่มีขายนั่นเองนะ อ่ะโอเคก็นะครับไปลองแลกกันดูนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็ยิงกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ